สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของหอพัก3หญิงผกากองและ4หญิงทองกวาวค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานโรงเรียนคุณธรรม หอพักสะอาด สุขอนามัยดีค่ะ
นี่คือบรรยากาศหอพักสามหญิงผกากรองค่ะ ส่วนนี่คือหอพักสี่หญิงทองกวาวค่ะ
ส่วนมากปัญหาที่เราเจอในหอพักคือ บริเวณหอพักไม่สะอาด ขาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนไม่ช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณหอพัก สาเหตุของปัญหานะคะ นักเรียนขาดวินัยในตนเอง นักเรียนขาดจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณหอพักค่ะ วัตถุประสงค์ที่เราทำโครงงานหอพักสะอาดสุขอนามัยดี คือเพื่อปลูกฝังวินัยในการรักษาความสะอาดหอพักให้กับนักเรียน และสร้างจิตสำนึกในการดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณหอพัก
ค่ะ เป้าหมายเชิงปริมาณนะคะ นักเรียนหอพัก3หญิงผกากรองและหอพัก4หญิงทองกวาวจำนวน 45 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ บริเวณหอพักผกากรองและหอพักทองกวาวมีความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย เป้าหมายระยะสั้นระยะ 1 เดือนแรก นักเรียนหอพักผกากรองและหอพักทองกวาว มีระเบียบวินัยในตนเอง50%ของนักเรียนทั้งหมด เป้าหมายระยะยาวระยะ 2 เดือน นักเรียนหอพักผกากรองและหอพักทองกวาว มีระเบียบวินัยในตนเอง80%ของนักเรียนทั้งหมด วิธีแก้ไขปัญหานะคะ สร้างความตระหนักในเรื่องของการมีวินัยในตนเอง ปลูกฝังจิตสำนึกในการดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณหอพัก หลักธรรมพระราชดำรัสสังคหวัตถุ 4 ทานคือการให้การเสียสละ ปิยวาจาคือการพูดไพเราะสุภาพ อัตถจริยาคือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สมานัตตาคือการเป็นผู้ที่มีความสม่ำเสมอ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก นักเรียนมีระเบียบวินัย ต่อไปกำหนดวิธีและวัดประเมินผล ตัวชี้วัด นักเรียนหอพักผกากรองและหอพักทองกวาวมีระเบียบวินัยในตนเอง ต่อไปวิธีการประเมินนะคะ ใช้การสังเกตจากพฤติกรรมของนักเรียน และตรวจสอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยของหอพัก ต่อไปคือเครื่องมือที่ใช้ประเมิน แบบสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน และช่วงเวลาในการประเมิน ต่อไปนะคะ คือการเชื่อมโยงไปสู่อัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยระบุความสอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายและพฤติกรรมการบ่งชี้เชิงบวก คุณธรรมเป้าหมาย ความมีวินัย 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน พ.ศ. 2564 ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ